ขอสวัสดีทุกท่านครับเฮาอยู่ที่ร้านสุขสันต์ลาบเป็ดครับ ร้านลาบเป็ดในตำนานที่คุณตันอิชิตันก็มาทานครับ รับประทานเมื่อได้มาที่จังหวัดขอนแก่น อ่าอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดครับ This is minced duck spicy salad แม่อันนี้คุณตันมากินจักเทียแล้ว
สองเที่ยละจ้า
เตี๋ยเพิ่นมักบ่
มัก
เตี๋ยเพิ่นมักสั่งอีหยัง
เพิ่นมักสั่งลาบเป็ด
เออเอาเอาลาบเป็ดน้ำเพิ่นล่ะ
<laughs> จ้า
<laughs> เอาซี่โครงเหรอเอาซี่โครงด้วย
เนี่ยดูมัน โอ้มัด ได้เพิ่มมาเนี่ย
อะไรเนี่ย ลาบเป็ดหกสิบ ต้มเป็ด ไปถามทีมงานก่อนเพิ่นออกยังไง อู้นี่ไงซี่โครงน่ากินมากเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
เขาไปเบิ้งในครัวได้บ่ ไปเบิ้งลีลาในครัวได้บ่
เอาไปได้จ้าเอาไป
ได้อยู่บ่เดี๋ยวไปเขาไปไปเล่นน้ำอายจะเข้าหน่อย
ไปเรียนน้ำไอ้ถามไอ้
บอกไอายเฮ็ดจังไดคือแซ่บแท้ สวัสดีครับ
ใช่ครับ
<laughs> อันนี้เป็นเชฟมันบ่ไอาย มาเล่นน้ำในเด้อพี่
ครับผม
ครับ อันนั้นเตานั้นปิ้งเป็ดบ่พี่
บ่ครับ
ย่าง
ครับ
ครับ เตาย่างเลย
ย่างซี่โครงย่างเสือย่าง
ย่างเสียบ่
ครับผม
มีเสียน้ำ
นี่ครับผม เป็นเมนูเสริมสิครับ
อ๋อ อันนี้ยังนี่พี่
ครับเป็ดครับผม
โอ้เป็นเครื่องเป็ด
ครับผม
อันนี้ยัง
หมูครับลาบหมูครับ
โอ้ลาบหมู
มาจากไหนครับ
อ่ามาจากในเมียงนะครับเขาเจ้าแนะนำมา
อ๋อ
ผมก็เลย มาขอเบิ่งจังหน่อยเดี๋ยวไปถามทีมงานก่อนว่าเพิ่นสั่งอหย่างเนี่ย
อ๋อได้ครับ
ครับผม
เชิญเลยครับอาจจะมีหน่อยนะครับเพราะว่ามัน ได้บ้าน
พูดแล้วครับวิวยังสวยเลยวิวทงหน้า
เชิญเลยครับ
ทางอย่างเลยไปได้ไปจ้า
นี่ครับ วิวบรรยากาศทุ่งนาครับ เอาอะไรบ้างพี่ซี่โครงน่ากินมากเลย
เออซี่โครงย่างครับ
กับลาบเป็ดเนาะ
ลาบเป็ดต้มเป็ดซี่โครงย่าง
ครับ
แล้วอีกต้องแนะนำอะไรอีกมีอีกไหมที่แนะนำอีก
เป็นไอเสือย่างหมดค่ะ
หมดอ๋อหมด
ซี่โครง หนังหกอยู่
อะไรก่อน โอ้โหดอก โอ้ยแซ่บปะเนาะทั้งผู้ต่ำคือต้องเขินๆเลย ออกแข็งๆจังหน่อย
ตามไลฟ์พวกมันจะเต่ามัน
ครับ อันนี้สูตรได้ทางใดนี่แม่สูตรมาได้ทางใด
กระสูบอยู่บ้านเจ้าของนี่แหละ
ขอนแก่นเฮานี่บ่
จ้า
น้องบอก
ต้มเป็ด ต้มเป็ดหมดครับต้มไก่ได้ป่ะครับต้มไก่บ้าน
เดี๋ยวว่านไปถามลูกพี่ครับ
ไปถามป้าไปถามลูก
ว่านถามลูกพี่
เปิดเลยจ้ะ
เอาพวกไปนั่งถามว่าต้มเป็ดมันจ้าต้มเป็ดบ้านเราก็จ้า
บะเคียใส่ลายป่ะครับ
กับ พอประมาณ
เอาเอามือสั่นแล้วสั่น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 
ใส่จังน้อยแบบนี้
สั่นกล้องเลย
ด้านกล้อง
บะเคียสีเขียวนี่คืออะไรบะเคียปอบ่
จ้า
ป้าตกหน้าหุ่นหน่วยไงเถอะ
น้าคนปลูกจ้าคุณเอามา
ทำไรหลาย
ตกหน้ามันบุกสมโอมันไงเถอะ
น้าวจ้าหนูไม่ได้
ไล่บางน้าไล่เม็ดจ้า
มันสมบ่
ต้ม
น้ำไหล
น้ำไหลมันผสม
เพราะว่าเป็นปลูก
เอาใส่โคก
ใส่โคกนะ
ไม่ใส่โคก
ย้ายใส่ขวดให้
เดี๋ยว
มันได้
แดงสูตรยายแล้วต้มเอง
โอ้ต้มสุกแล้วบ่ครับ
จ้าแล้วต้ม เป็นครับ เย็นแล้วก็ใส่ต้ม
กองย่างดีนะจ้า
ครับ
ย่างเห็ดสุกเรียบร้อย
นี่ยังอีกระปู
ตำลาว
ญี่ปุ่นหน่อย
จ้ะ
ปกติเจ้าตำใส่น้ำตาลบ่
ใส่จ้ะใส่ตลอด
แต่
ยิ่งคนกินหวาน
เปลี่ยนเป็นคนหวานเลย โอ้ปกติข้างบ้านผมใส่บ้านหนองยางมันไม่ใส่น้ำตาลว่ะ
ใส่อยู่ทุกบางบาท
ครับ
จากไปจากหน่อยต่าง
เป็นมีคนก็ใส่จ้าแต่ผู้มัก ผู้มักสั่ง
เพราะว่าประเดี๋ยวยายเราปรุง
แต่บ่เนาะ
นั่นแล้วนะ ยายเราปรุงดีแล้วประเดี๋ยวมันก็ได้ใส่นั่นแล้วน้ำตาลแล้วก็ใส่ ปรุงนั่นแล้วเรียบร้อยแล้ว
เป็นยังไงลูกพี่เพิ่นเอาว่าต้มไก่
เอาจ้าเอาบอกไป
มันมันไม่เจียมาจากนี่ที่เราไม่ได้ใส่
มาเทียแรก ลูกพี่มันว่าเอ้ยมามามา มาลองชิมลองดูสั่นว่า
จ้า
ขางทงเลยว่าสั่น
มันก็รถอันตู้ ก็เพิ่นมา
ครับ
มาห้าตึกเลขสิมาอีกที่เด้อพะนะ รถตู้อยู่นั่นมา
ซื้อตัวใดล่ะแม่มื้อนี้ ซื้อไป
หลายตัวเนาะ
เลขหลวงพ่อ
ไอ้หลวงพ่อนี่ละหลวงพ่อพญานาคบอกนี่ละ
ตัวใด
ศูนย์แปดสี่ศูนย์สี่ห้า สอง
ก็เป็นถึกสามสิบล้านคือพญานั่นเนาะ อยู่ยากเลยเนาะ
อยากถืออยู่เนาะ
โอ้ยอยากถือเนี่ย
อยากสิบล้านให้เมียล้านเดียวเนาะชอบเป็นอย่างนี้เนาะ
สามสิบล้าน เดี๋ยวชิมเนี่ย จักหน่อยเนี่ย โอ้สันสันสัน โอ้แซ่บอีหลีอ่ะ นัวนัว ไปทากินอยู่บนเด้อแม่เด้อ กลับมาแล้วครับนี่ลาบเป็ดครับ แล้วก็ตำบักหุ่ง
โอ้โห
เป็นไงพี่
บ่ได้เพื่อนแบบเนา
ลายไหม
เนาน้ำ
ลายกาดไหม
สมคำล่ำลือ
นี่อะไร
ลาบไก่เพราะลาบเป็ดหมดเอ้ยต้มไก่
ต้มไก่ ต้มไก่
อืม
ตำบักหุ่ง
อื้อหือ
ตอนแรกว่าจะไปพุ่นละ
เหลือ เหลือเชื่อเลย
อืม
ข้าวก็หอม
เป็นคนละ จังหวะซะ
หมูสับมือเหรอ
ไม่
พอรถจ้ะลูกพอแล้วลูก
อื้อหือ
<laughs>
อร่อยจริง
จะกินยอดนะยอด ยอดมะกอก น้องอันนี้ยอดอะไรนะ
โอ้ลาบเป็ดอร่อยว่ะ
ยอดมะกอกหรือยอดอะไรนะ ไม่รู้ เจอยังครับพี่เฮง
ตรงนั้นจักหน่อยเนาะ
<laughs> โอเคครับโอเคครับพี่เฮงครับ
ไปเจอ
<laughs> ครับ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  ครับพี่เฮงครับโอเคครับ
ไล่ให้
อืม
เอาให้
อร่อย
ผมว่าน้ำมันล้นมาจาก
ถ้าเป็นต้มเป็ดนะโอ้โห
ตามเรื่องอะไร
อร่อยกว่านี้อีกครับพี่
อร่อย
เป็ดอร่อย
เดี๋ยวผมจะ
เป็ดอร่อยโคตรเลย
ถ้า ตัวไปได้
อืม
ไป
อร่อยไหมพี่
อืม
แล้วพี่ไม่ค่อยพูดไม่จาแล้ว
เยอะมาก
อืมเป๊ะ
นะ เดี๋ยวหน่อยจะได้โชว์ อ่ากะเพรา ใช่ไหมโอ้โหเอาไว้นั่งอูเอาไว้นั่งอูแหละเออ
กะเพราหมูกรอบ เดี๋ยวพี่ผมว่าเรา ขยับโซนหน่อยดีไหม
หืม
นี่ครับผัดกะเพราหมูกรอบ ลองไว้นี่เนาะอันนี้กัน
แก้เผ็ดหน่อยไหม มันมีปากเป็ดเลยป่ะ
อะไรพี่
ปากเป็ดทอดเหรอ
เห็นไหม
อ๋อพี่สั่งคอหมูย่างอยู่
นี่ปากเป็ด
กินไหม ปากเป็ด
โอ้ยเยอะแล้วนะพี่ แต่ไอเป็ดนี่อร่อยจริงว่ะ
อืม อืม อืม
มีความสุข
อืม อืม ถ้ามันเป็นผักกะเพราหรือผักคะน้าวะ
ต้องสั่งคะน้า
ชิบหายแล้ว สั่งกะเพรา
กะเพราอ่ะ
ทำผิด เขาทำผิด
อาจจะเป็นสูตรเขามั้งสูตรเขาแบบ
ไม่มีกะเพราเลย
ใส่คะน้าเหรอ
มีแต่กะเพรา พี่ไม่สั่งผิดเขาก็ทำผิดอ่ะ
สองอย่าง
แต่พี่ว่าพี่จะสั่งถูก
ไม่เป็นไรพี่อร่อย ต้มไก่ โอ้โห ต้มนี่เด็ดขาด
อร่อย เรามากรอบ
มันออกเผ็ดๆแล้วเครื่องถึง
อืม โอเคนะคุ้มที่มานะ
Work
อืมรับเยอะอยู่
ที่เด็ดนี่ที่ลาบเป็ดเลย This is uh, traditional Isan local food. มันมีแหงไหมพี่
อืม แบบแห้งๆนะ
สบายนะ
ทำก็อร่อย
อร่อยทุกอย่าง ทำไมพี่ไม่ชอบทานข้าวเหนียว
อ้วน
อ๋อแต่ไม่ได้เกี่ยวกับว่ากินแล้วแน่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันมัน มาก ข้าวเหนียวชอบแต่ว่า
มันอ้วนเหรอ
มัน กินทีแล้วมัน ความดันขึ้นอ่ะ
ความดัน
ไม่รู้คิดเองหรือเปล่า
ปวดหัว
แป้งมันเยอะน้ำตาลมันเยอะไง
อืมเบาหวานเนี่ย
คิดเองก็ไม่รู้ อ่า
มันซอยอย่างกินเนี่ยหลายอย่าง
ส้มตำนี่โดนเหรอ
Grill pork นี่ครับ ตอนนี้แซ่บสุด
ไม่ไป ไปผมด้วยเช้าสามโมงมาเจ็ดโมงนี่ สี่โมงไปหาหมอ เอ้ยสี่โมงเช้า ประมาณสี่โมงเย็นเพื่อนมา กรุงเทพ ไม่ก็ไปด้วย เออทุ่มก็ไปอีกทีนะไปไปแวะหามันก่อนไปคุยเดี๋ยวเดี๋ยวนัดเจอกันพาไปกินข้าว ลูกมันมาต้องการอยู่ เดี๋ยวมาด้วยกันแล้วก็พาไปกินข้าว
ยาวเลยเหรอ
ไปต้นตาลไปนั่งดู
ไปไหมอัดยาวเลยเหรอ
ยาวเลย
โอ้ ไม่ ก็เราก็พาไปกินข้าวนั่งกินร้านก็พากันไป
อร่อยไหมพี่
เพื่อนเจอคนนึงไปนั่งกินไปพาไปนั่งต้นตาล
อร่อย อร่อย
ก็ดีอยู่
ฮัลโหลครับ
แต่เราพักผ่อนเนาะ
อ้าวพี่โจว่าไงพี่ อยู่ขอนแก่นพี่นั่งกินลาบเป็ดอยู่มากินน้ำกันไหม
เอาก็เด็กๆมามันพาลูกมันมา
เฮ้ยกินอยู่กลางทงเลยแซ่บครับ มาไหม มาหาเฮ็ดไฮเฮ็ดหน้าแถวนี้ละ เจ้าอยู่ใจบางเบิดป่ะ
เออเดี๋ยวไม่เจอกันนานเดี๋ยวนานก็พา
เป็นยัง
พาไปนั่งร้านก็ไปคุยกัน เราได้เจอกันแบบ
อย่าป่าป่านิโมเห็นไหม
เจอมาเป็นสามสิบปีแล้วนะเพื่อนเพื่อนสมัยประถมอ่ะ เพื่อนประถมเราจำกันได้แต่ว่าจะจำกันได้ไหมเนี่ย
อืม โกโก้ใช่ไหม
เพื่อนเพื่อนมัธยม
อืม
เพื่อนเป็นชายที่หนึ่งประมาณนี้ มันจะมาขอนแก่นพาลูกมาสอบลูกมัน
อ๋อการ์ดมันมันไม่ไหวมันเขียนไม่ทัน เออการ์ดมันเขียนไม่ทันต้องเปลี่ยนการ์ด
สอบบน
ครับพี่
สอบนี้มัน ขวัญก็บอกว่า
มันเขียนไม่ทันใช่พี่
ขอนแก่นเออเออเจอกัน ก็เลยคิดว่าเออลูกมันไปเดินต้นตาล
ลูกนั้นก็ดีอยู่พี่ไม่ใช่ตัวพันเลยเหรอ
ถ้าไปต้นตาลมันจะไปนั่งคุยกันที่ไหน
ตัวพันกว่า สามสองกิกอยู่ประมาณเกือบสองพันนะพี่ สามสอง ใช่ครับ
เออมันมีร้านอะไรอยู่เพราะว่า
หกสี่มันเยอะเกิน ครับผม อืม แซนด์วิชก็ได้พี่ ครับผม คิงตันก็ดี
เขา ปล่อยเขาไปกับ
ไม่ได้ครับผม
เขาเราก็มาคุยกันผู้ใหญ่เนี่ยปล่อยเด็กเด็กใช้เราจะเด็กแก๊งมันเด็กแก๊งมันนั่งคุยกันหมด
ใช่ใช่
ถ้าไปในร้านถ้าไปในร้านลูกเขาก็ต้องไปกินด้วยใช่ไหมล่ะ
ยูสามคัสเทนใช่ครับ
ได้
ถ้าไปในร้านน่ะลูกมันก็ต้องไปกินด้วย
ถ้าไปต้นตาลน้องไอ้อันไอ้อย่างมันชวนลูกเข้ามา
ก็ไม่เป็นไรก็ได้กล้องใหม่มา
ถ้าไปต้นตาลเด็กน้อยน่ะเขาก็ไปเดินเล่น
แต่ก็ไปข้างนอก เด็กเด็กมันมานั่งกับเราไม่ได้หรอกเพราะว่ามันจะไปสอบ
เอาเปลี่ยนเป็นตัวไหนมา
เด็กมันก็ต้องรีบกลับ
อ๋อ
เดี๋ยวเขามาเรียนแป๊บเดียวไม่ใช่ไม่รีบ แต่ต้องก่อนไปอ่านหนังสือก่อนต้องมาสอบ
อ๋อ ส่วนต่างนะ
เพราะว่าใครจะมาพรุ่งนี้เช้าสอบ
ฮะ
ขึ้นมามานั่งอ่านหนังสือ สมองจะซีดตายไปหมด
อืม นั่งกินลาบเป็ดอยู่นี่พี่ มากินด้วยกันเนี่ย
สบายพ่อไปเลย ชวนกันไปรวด
อัดนั่งอัดคลิปอยู่ด้วยเนี่ย ฝาก
น้องก็ไปกับแม่เหรอ
โปรโมท เอ่อช่อง YouTube เจ้าหน่อยไหม
มานั่งกับได้
สวัสดีหน่อย อ่า สวัสดีแฟนๆหน่อยนะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่ชม YouTube ช่องของ Mug Fear
ก็มาเล่นดูก่อนนัดมันนั่นน่ะ
Channel นะครับ ก็นิโจ Travel Channel ครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆรู้จักหรือเปล่านะครับ
ไม่ใช่
ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ไปกินข้าวอยู่มันกินแล้วก็ไม่เป็นไรก็นั่งกินอะไรคุยกันไป
ครับผม
อ่าชมชมอ่าดูในช่องนิโจ Travel ครับ
ครับครับ
search คำว่านิโจก็เจอแล้วครับ
ครับผม
ช่อง YouTube นะครับ
ครับ ก็ค่า
ขอบคุณครับคุณฮักเซีย
ครับผม ค่าโปรโมทก็ปานิโม่สองตัวนะครับผม <laughs>
อัดคลิปอยู่จริงว่ะ
จริง
อ่า
ครับพี่
จะปล่อยจะปล่อยคืนนี้เลยน่าจะดู
ได้ครับผม
อืมเสียเวลา เดี๋ยวมันมาเดี๋ยว
ถ้าปล่อยคลิปเร็วนะ
สามโมงก็ไปหามันก่อน
สามสี่พันแล้วแป๊บเดียว
เออนี่เดี๋ยวมาหาใหม่เด้อทุ่มเด้อเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมทานข้าวต่อก่อนนะพี่นะเดี๋ยวเราคุยคุยกันนะ
มาตรงนี้เด้อรู้ว่าอยู่ตรงนี้นะ
อ่า
กินข้าว
โอเคแล้วเจอกัน
กับกับพี่
เออเดี๋ยวมากินข้าวกินอะไรด้วยกันกินข้าวแล้วก็กินอะไรนั่งนั่งคุยกัน
สวัสดีครับ ครับ
ก็ฝากติดตามครับลูกพี่ด้วย
คุยกันแล้ว
ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนครับ
ก็เหมือนกับเวลาเขารวมรุ่นนั่นแหละ
กับวิวทุ่งนาครับผม
รวมรุ่นกันเวลาเขารวมรวมกันแต่มันหลายคน แต่ว่ามาอย่างนี้ มาคนเดียว